สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วในช่องของ SC Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรื่อง เพื่อนเฮี้ยน เรื่องเล่าสยองขวัญ ทำไมไม่ไปงานศพ เรื่องราวของเราเกิดขึ้นมาได้ประมาณสามปีกว่าแล้ว มันเป็นประสบการณ์สุดสยอง แถมยังเคยเป็นข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ชื่อดังอีกด้วย เรื่องก็คือ เพื่อนสนิทของเรา เขาได้จมน้ำตายพร้อมกันสองคน วันนั้นเราก็เกือบจะไปเล่นน้ำด้วย แต่บังเอิญว่าวันนั้นต้องขนของย้ายบ้านช่วยแม่ พอประมาณหกโมงเย็น เพื่อนเราก็โทรมาหาด้วยเสียงสะอื้นว่า เอกับบี จมน้ำตายแล้ว พอวันต่อมาเรารีบไปโรงเรียนแต่เช้า เพราะเราอยากรู้ว่าเพื่อนเราตายได้ยังไง บรรยากาศวันนั้นมันครึ้มจนน่ากลัว ทุกคนในห้องร้องไห้โฮรวมทั้งเราด้วย เพราะสองคนที่ตายคือเพื่อนสนิทที่เรารักมากที่สุด และเราไม่คิดว่าเพื่อนเราจะไปไวขนาดนี้ พอถึงตอนบ่ายสามโมง ครูก็นิมนต์พระมาที่โรงเรียน ช่วงที่เขาให้นั่งสมาธิ เราก็นึกถึงแต่หน้าเพื่อนทั้งสองที่ตายไปจนสมาธิ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วจู่ๆเราก็ได้ยินหลวงพ่อพูดขึ้นมาว่า มาหาเพื่อนหรือโยม วินาทีนั้น เราอดทนที่จะไม่ลืมตาเพราะกลัวครูว่า แต่หลวงพ่อท่านมาพูดอยู่ใกล้เรามาก จากนั้นหลวงพ่อก็พูดต่ออีกว่า ไม่ต้องร้องไห้หรอกโยม เพื่อนทุกคนเขาก็ต่างรักโยมกันทั้งนั้น วินาทีนั้น เราอดใจไม่ไหว เลยลืมตาขึ้นดู ว่าหลวงพ่อพูดกับใคร พอลืมตาขึ้นมา เราก็งง เพราะเราเห็นหลวงพ่อยืนพูดกับพื้นที่ว่างเปล่าข้างๆเรา เหมือนท่านพูดคนเดียว ตอนนั้นหลวงพ่อหันมาเห็นเราลืมตาเลยบอกกับเราว่า ไม่มีอะไรหรอกโยม เพื่อนโยมเขาแค่อยากมาหาน่ะ พอได้ยินแบบนั้น ก็ทำเอาเราขนลุกซู่ทันที พอเลิกเรียนเสร็จ เราและเพื่อนในห้องก็ไปงานศพกัน พวกเราไปงานศพของ เอ ก่อน เพราะงานศพ เอ จัดสามวัน ส่วนงานศพ บี จัดเจ็ดวัน งานศพ เอ ก็เป็นไปอย่างปกติ แต่พองานศพ บี พวกเราก็ต้องตกใจ เมื่อกรอบรูปหน้าศพ มีคราบน้ำไหลออกมาไม่หยุด เพื่อนเราสลับกันเช็ดก็ไม่หยุดไหล พอฟ้าเริ่มมืด พวกเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน บ้านเราอยู่ไกลมาก จึงตัดสินใจนั่งรถสองแถวกลับพร้อมกับเพื่อนอีกสามคน พวกเราทั้งหมดนั่งฝั่งเดียวกัน แต่คนที่นั่งฝั่งตรงข้ามกลับมองพวกเราด้วยสายตาแปลกๆ จนป้าคนหนึ่งทักขึ้นมาว่า เพื่อนไม่สบายหรอหนู พวกเราก็งง เราเลยตอบไปว่า ก็ปกติดีทุกคนนี่ครับ ป้าคนนั้นเลยทำหน้างงๆแล้วพูดว่า อ้าว คนนั้นไม่ใช่เพื่อนหนูหรือ แล้วป้าแกก็โบยหน้าไปทางหัวมุมรถด้านในที่ว่างเปล่า พวกเราพอได้ยินแบบนั้น ก็กรูกันมากองตรงท้ายรถ แล้วมองหน้ากันอย่างอึ้งๆทันที แต่ก็เงียบไว้จนป้าคนนั้นลงไป พอวันต่อมา ฉันก็เอาเรื่องบนรถสองแถวไปเล่าให้ครูฟัง ครูเลยบอกว่า คงเป็นเพราะเพื่อนทั้งสองคนยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย เท่านั้นแหละ พวกเราขนลุกน้ำตาคลอเบ้าทันที เพราะความสงสารเพื่อนจับใจ ยังมีหลายคนมาเล่าว่า เจอเพื่อนสองคนนี้ในห้องน้ำบ้าง ห้องสมุดบ้าง ขนาดคนขับรถสองแถวที่เรารู้จักยังบอกเลยว่า เคยเห็นเด็กสองคนจูงมือขึ้นมาบนรถ แต่พอกดเสียงกริ่งจอดรถดัง กลับไม่มีใครอยู่บนรถแล้ว จนเรามาเจอกับตัวเองในวันหนึ่ง เนื่องจากบ้านเราไกลและติดธุระ เลยไม่ได้ไปงานศพ ซึ่งเราไปวันแรกของงานตอนกรอบรูปมีน้ำไหลแล้ว ตอนนั้นประมาณสองทุ่ม เราอยู่บ้านเพียงคนเดียว เราก็อาบน้ำอยู่ ห้องน้ำของเรามันติดกับสวนหลังบ้าน ต้นไม้จะเยอะ อยู่ดีๆเราได้ยินเสียงต้นไม้สั่นคือสั่นแรงมาก ตอนแรกคิดว่าเป็นหมาของป้าเลยไม่ได้สนใจอะไร แต่มันเริ่มดังเหมือนจะหักให้ได้ เราเลยปีนขอบอ่างส่องดูที่ช่องลม ภาพตรงหน้า ทำให้เราเกือบช็อกจะเป็นลมตายคาห้องน้ำให้ได้ ภาพที่เห็นคือ เพื่อนที่ตายมาในสภาพบวมอืดยืนอยู่ข้างต้นไม้ พร้อมกับเสียงที่ลอยมาตามลมว่า ทำไมไม่ไปงานศพกู เรากรีดออกมาดังลั่น ตกใจสุดขีด เลยยกมือไหว้แล้วบอกว่าพรุ่งนี้จะไป เพื่อนเราก็หายไป เรากลัวมาก รีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำเลยในตอนนั้น ความเฮี้ยนของเพื่อนเรายังไม่จบ วันที่เราไปเรียนพิเศษ เลิกเรียนเราก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อน ที่บ้านอยู่ทางเดียวกัน และบังเอิญขี่สวนกับเพื่อนผู้ชาย เราเลยแซวมันไปว่า ไปไหนมาที่รัก ปกติเพื่อนเราคนนี้มันจะเล่นด้วยตลอด แต่วันนั้นมันทำหน้าตกใจ แล้วรีบบิดมอเตอร์ไซค์ของมันไปอย่างไว เราเลยพูดกับเพื่อนที่ขับว่า มันเป็นอะไรวะ ทำหน้าอย่างกับเห็นผี เพื่อนฉันก็หัวเราะ คืนนั้นเพื่อนผู้ชายที่เราแซวก็โทรมาหาและถามว่า วันนี้กลับบ้านยังไง กะว่าจะไปรับสักหน่อย เราเลยตอบไปอย่างงงๆว่า อ้าว ก็กลับกับขวัญไง เรายังแซวนายอยู่เลย แต่นายนะสิ อยู่ดีๆก็บิดรถเร็วหนีไป พอได้ยินแบบนั้น ไอ้เพื่อนคนนั้นก็รีบตะโกนทันทีว่า ไม่จริง วันนี้เราโดน เอ กับ บี หลอกมา เราเห็นสองคนนั้นนั่งซ้อนท้ายรถขวัญ หน้านี้บวมอืดเลย แถมยังหันมาเสยะยิ้มให้เราอีก เราตกใจจนรถเกือบล้มแน่ โคตรน่ากลัวเลย ตอนนั้นฉันรีบตัดสายทันที เพราะว่าฉันกลัว ความเฮี้ยนของทั้งสอง พอมีหลายๆคนเจอเข้า ทางครอบครัวของ เอ กับ บี ก็นิมนต์พระ ให้ไปสวดเชิญวิญญาณของทั้งสองตรงจุดที่ทั้งสองจมน้ำตาย พอหลังจากนั้น เรื่องที่ล่ำลือกันว่ามีคนพบเห็นดวงวิญญาณของทั้งสอง ก็เริ่มซาลงจนเงียบหายไปในที่สุด เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ ขอบคุณที่รับฟังมาจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ